กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ติดตาม โอ จิม เกมเมอร์ โอ ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีหนึ่งโปรแกรมจะมาเสนอนะครับ มีชื่อว่า Open Hardware Monitor นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดูค่าของต่างๆของ CPU Mainboard แล้วก็เออ Hard Disk หรือ เอส เอส ดี นะครับ ต่างๆในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมนะ ก็วิธีโหลดก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ กดโหลดได้ใต้ล่างคลิปนะครับ โหลดมาเสร็จก็แตกไฟล์นะให้เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วพอแตกไฟล์เสร็จเราก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วกดคลิกซ้ายนะครับ ดับเบิลคลิกเลยสองรอบ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าตอนที่ท่านผู้ชมโหลดมาใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่มีขึ้นให้อย่างนี้นะครับ อ่ะ สมมติอันนี้ผมไม่มีอยู่นะ ตัดทิ้งไปนะครับผมนะ ไม่มีอยู่ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับมาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ อัน เออ แล้วก็ show in gadget นะครับ กดอย่างเงี้ยทุกอันนะครับผมนะ show in gadget กดอย่างเงี้ยไล่อันนี้เลย เฉพาะอันที่มีโยงมานะครับ โยงที่เป็นสามขีดนะที่เคอร์เซอร์เมาส์ผมชี้อยู่นะ เฉพาะอันนี้นะครับ กด show in gadget มาเรื่อยๆนะครับ อ่าสมมุติผมเอาออกอันใดอันหนึ่งอะสมมติผมเอา bus speed ออกปุ๊บ มันก็จะไม่มีอยู่หน้านี้นะครับ อ่ะ สมมติผมเอา V-bat ออกนะครับ V-bat มันน่าจะไม่มีนะครับ อ่ะ ปุ๊บ นะครับ มันก็จะอยู่ในค่าต่างๆนี้หมดเลยครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด show in target อย่างเงี้ย ไล่ไปเลยนะครับ กดไล่คลิกขวา กดอันนี้ เราก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เฉพาะอันที่มีโยงเส้นนะครับ อันที่ผมบอกนะครับ อันที่มีโยงเส้นเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปกดในตรงนี้ครับ ตรงนี้มันกดไม่ได้นะครับผม เฉพาะอันที่มีโยงเส้นนะครับ นะพอหวังจะเข้าใจกันนะครับผมนะ นี่ครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะบอกเออเออค่าต่างๆนี่ครับ มันจะขึ้นเป็นค่าอย่างนี้นะครับผมนะ เป็นดูสำหรับเออเช็คว่าเออ ซี พี ยู ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ ความร้อนเท่าไหร่ กี่องศา พัดลมวิ่งหมุนกี่รอบ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ มันจะมันมีประโยชน์ที่ว่าเออ ซี พี ยู มีความร้อนเราจะได้เช็คว่าเออซิลิโคนข้างในเราเออมันหมดหรือยัง จะได้เปลี่ยนใหม่ จะได้มีความเย็นมากขึ้นนะครับผมนะ พอกด พอกดใช่ไหมครับ สมมติ อ่ะ กดครบหมดละ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ อืม อ่ะ ย้ำใหม่อีกทีนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรง show in gadget นะครับผมนะ อย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ เฉพาะอันที่มีโยงนะครับ อ่ะ อ่านี้ผมกด show in ไป อันนี้ผมยังไม่ได้กดนะครับ ถ้าไหนกดแล้วมันจะมีติ๊กถูกขึ้นนะครับ แบบนี้เลย มันจะมีติ๊กถูกเนี่ยขึ้นตรงเนี้ย ผมกดไปหมดละ มันก็จะขึ้นนี่ประมาณนี้ ครับ ขึ้นประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถประดับตกแต่งหน้าจอของคอมพิวเตอร์เราให้ดูเท่นะครับ นี่ดูเท่มากขึ้นนะครับ ก็เราก็มีประโยชน์นะครับ ในการดูค่าความต่างๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ที่เป็นเออผลประโยชน์สำหรับใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ บอกมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำต่างๆของ คอมพิวเตอร์นะครับ บอกมาได้หมดเลยครับ แก้นู่นแก้นี่ผมทำได้เกือบหมดนะครับ ผมจะหาวิธีทำมาให้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย ผมลืมบอกไปว่า อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ จะได้ช่วยๆกันไปด้วยนะครับ เวลาใครมีปัญหาเดือดร้อนนะครับ เมนต์มาได้เลย ผมจะช่วยท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าผม